ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้โอ้ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ มีโชคนะคะไพ่เศรษฐีขึ้นมานะคะใบแรกเลยนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้างเยอะนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ หลาย ๆ คนรอข่าวดีเรื่องความรักมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ บางคนนะคะ บางคนอาจจะแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากเดินทางไปไหนไกลๆคนเดียวนะคะ อยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีเขียว สีแดงนะคะ สีเขียว สีแดงแล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 186 นะคะ 186 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ